มาแล้ว Mitsubishi Triton Double Cab สองจุดห้า GLX Plus เดิมทั้งคันน็อตไม่ขยับ มาเริ่มกันที่ด้านหน้าครับผม มาพร้อมกับโคมไฟใส แบบ multi-reflector หลอดใช้เป็นหลอดไส้ฮาโลเจน ไฟเลี้ยว และไฟหน้าจะอยู่ภายในโคมเดียวกัน มาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์เดียวกันกับ Pajero Sport พร้อมโลโก้มิตซูขนาดใหญ่ ถัดลงมาด้านล่าง มีไฟตัดหมอกมาให้ ใช้เปิดเวลาหมอกลงจัด หรือทัศนวิสัยย่ำแย่เท่านั้น รถคันนี้ติดตั้งกันชนหน้ามาให้แล้วเรียบร้อยทำให้รถดูดีดูดันขึ้น ดีไซน์การออกแบบรถรุ่นนี้เป็นการออกแบบเน้นดีไซน์โค้งมน ลบเหลี่ยมสันต่างๆ แต่ในยุคนั้นยอดขายก็ยังไม่ค่อยดี เนื่องจากดีไซน์ไม่ค่อยถูกโฉลกกับคนไทยสักเท่าไหร่ แต่เมื่อเวลาผ่านมาแล้วดีไซน์นี้ยังคงดูดีดูไม่เบื่อและดีไซน์ไม่เหมือนใครเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของรถรุ่นนี้ รถคันนี้เป็นตัวถังแบบสี่ประตู มีโป่งซุ้มล้อขนาดใหญ่ สามารถใส่ล้อและยางไซส์ใหญ่ได้ เนื่องจากรถคันนี้เป็นรถตัวสูง จึงมีบันไดข้างมาให้เพื่อง่ายและสะดวกต่อการขึ้นลงรถ คันนี้จุดเติมน้ำมันจะอยู่ข้างซ้ายฝั่งผู้โดยสารนะครับ ส่วนบังแดดหรือกันสาดติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยทั้งสี่บาน กระบะด้านท้ายดีไซน์โดดเด่นไม่เหมือนใคร มาพร้อมกับโลโก้มิตซูบิชิขนาดใหญ่ ไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟท้ายแสดงสถานะต่างๆชัดเจน ไฟเบรกดวงที่สามจะติดตั้งอยู่บริเวณฝาท้าย กันชนท้ายก็ดีไซน์ไม่เหมือนใครเช่นกัน ขึ้นลงง่ายสะดวกติดตั้งทับทิมเรืองแสงมาให้แล้วเรียบร้อย มาต่อกันที่ภายในครับ ภายในได้เป็นเบาะผ้าครับผมแต่เบาะคู่หน้าหุ้มหนังมาให้แล้วเรียบร้อย ภายในกว้างขวางนั่งสบาย ดีไซน์คอนโซลออกแบบลักษณะโค้งมนเหมือนตัวรถเป็นสี two-tone ช่องแอร์ตรงคอนโซลหน้าสี่ช่อง พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยสามก้าน พร้อมโลโก้มิตซูบิชิ ขับง่าย จับถนัดมือ ระบบแอร์เป็นแบบลูกบิดมือหมุนใช้งานง่ายไม่ซับซ้อน วิทยุเครื่องเสียงสามารถเล่นแผ่นซีดีฟัง เอ็ม พี สาม ได้ สวิตช์ไฟฉุกเฉินจะติดตั้งอยู่บริเวณคอนโซลใกล้มือผู้ขับขี่ สามารถกดได้เลยเมื่อมีเหตุฉุกเฉิน เบาะด้านหลังเป็นเบาะผ้า แต่สามารถนำไปหุ้มหนังเพิ่มเองได้ เป็นเบาะที่นั่งสบายองศาการนั่งลงตัวสุดๆ ตรงกลางเบาะสามารถพับลงมาเป็นที่วางแขนได้ มีเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่ง หน้าปัดเรือนไมล์ระบุมาตรวัดต่างๆที่สำคัญและจำเป็นครบถ้วนชัดเจน รถคันนี้ระยะทางวิ่งวิ่งไปแล้วประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตร ถือว่าวิ่งน้อยมาก เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี อัดอากาศด้วยเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้าที่ สี่พัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สองร้อยสี่สิบเจ็ด นิวตันเมตรที่ สองพัน รอบต่อนาที เครื่องแรงสั่งได้ดั่งใจ รถรุ่นนี้โดดเด่นในเรื่องของช่วงล่างและความทรงตัว สำหรับใครที่หารถกระบะไว้ใช้งานแล้วเน้นช่วงล่างและความปลอดภัย แนะนำรุ่นนี้เลยครับผม ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท รถอยู่โคราชครับผม หากใครสนใจจะมีรายละเอียดการติดติดต่ออยู่ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิปครับ สามารถติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรง และไม่ควรโอนเงินก่อนทุกกรณีครับ ท่านควรไปดูรถ ไปทดลองขับและตรวจสอบเอกสารด้วยตัวท่านเอง ก่อนทำการซื้อขายครับ